ไม่
ว้าว เสียงเพลงสุดยอดมาก
อะไร The Mimic เปล่า The Mimic ตั้งชื่อเกมไทยชื่อว่า ชิบ ชิบหาย ชิบหาย ชิบ ชิบหาย วิ่ง วิ่ง วิ่งไม่ทัน <chuckles> ชิบหาย
ชิบหายวิ่งไม่ทัน มันเข้ายังไงวะเนี่ย
พี่กด เดี๋ยวพี่รอกด Join as friend นะ
อ่า อ่า
Join as friend นะ รอแป๊บหนึ่ง จะเลือก Chapter หนึ่ง
ฮะเอา chapter หนึ่งทำไมอ่ะ
พี่อยากเล่น Chapter สี่ เหรอ
เออ เอาเลย
<chuckles> พูดเองนะ
เออ chapter สี่อ่ะ
อา พี่กด Join with friend อะ กด Join with friend Join with friend ได้เปล่า Join as friend ได้เปล่า?
จอยเอาเฟน
ได้ไหม
ใช่ปะ
มีชื่อผมขึ้นไหม พี่ เอ่อ มี มี มีชื่อผมขึ้นเปล่า?
ไม่ไม่ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ไม่มีเหรอ? งั้นพี่กด กด play มา กด กด play มา กด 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 chapter มา กด chapter มา กด chapter มา กด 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 กดใช่เปล่า?
อืม
ก็กดตรง play อะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กด play อะ เห็นเปล่า?
แล้ว แล้วแล้วมา add กันยังไงอะ
ไม่ ๆ ๆ กด กดตรง play อะ แล้ว แล้ว แล้วกดจอยอะ
อ๋อกดจอย
แสงมันเซนซางเปล่า เซนซาง
อันเดี๋ยวเซน
เป็นเซนซังอะเซนซัง
เซนแซน
Chapter Chapter สี่ อะ Chapter สี่
นี่เหรอ่ะ ไปเชิญเพิ่มมาอีกดีกว่าไหม
เออนั่นแหละ ใช่
คนน้อยอ่ะ
ฮะ ไม่เอา มันต้องกล้าสิวะ
คนมันน้อย
เฮ้ย พี่น้อยกลัวอะไร เดี๋ยวก็ตายดิ <chuckles> ถามตลอดเลย
คนมันน้อยคนมันน้อยคนมันน้อย
มันไม่มาหรอกพี่ มันไม่มาหรอก มันก็แค่ชวนเรา ไม่มาหรอก <chuckles> ไอ้คนชวนไม่มาหรอกพี่
เอ้ยคนชวนไอ้คนแนะนำให้เล่นก็ไม่มาหรอก โอ้โคตร
สตาร์ตเปล่า
โคตรทรยศ
กดนะ กดนะ
อ้าย
พี่หนีความจริงไม่ได้พี่ พี่หนีความจริงไม่ได้ หนีความจริงไม่ได้เว้ย มันมาแล้วต้องไปให้สุดเว้ย นะ เดี๋ยวนะ เกมนี้มันมีเติมคุณรู้เปล่า เกมนี้มีเติมด้วยนะ เกมนี้มีเติมด้วยนะ มีเติมด้วยนะ
เติมเติมลบ jump scare
ไม่มีอะ ของอย่างงั้น
ไม่มี
ถ้าอย่างงั้นก็ราคา ราคาเป็นหมื่นเลยพี่ ราคาเป็นหมื่นเลยมั้ง
โอ้
พี่โฟก โฟกเข้ามาตรง Art Gallery โฟกเข้ามาตรง ตรง Art Gallery
ฮะมามาไงวะ
มานี่ ๆ ๆมานี่ มานี่ๆ
เดี๋ยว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 แล้วมันลบหน้าต่างไง
ๆ ๆ ๆ กด เพลย์ อีกรอบหนึ่ง กดปุ่ม เพลย์ อะ ปุ่ม เพลย์ อะ
อ๋อโอเคโอเค
โฟกตามผมมาเนี่ย นี่ ๆ อยู่นี่ ๆ ๆ ๆ
อ๋อ
กด กดเข้าตรงเนี้ย เข้า Art เข้า Art Gallery อะ แม่งคนละโลกเลย คนละโลกเลย คนละโลกกับเมื่อกี้เลย คนละโลกกับเมื่อกี้เลย
เกิดโลก
Happy New Year
ไม่มี fan art ด้วยว้าว
เออ ใช่ มันคือ Art Gallery มันคือ มันคือ Art Gallery ไง มันดูไม่เหมือนเลยนะ ดูไม่ค่อยเหมือน ดูไม่ค่อยเหมือน เขาเรียกว่า ไม่ค่อยเหมือนไอ้นั่นเลย
แล้วเขายืนอะไรกันตรงนั้นอ๋อ developer โอเค
มันคือจุดอยู่ของ จี เอ็ม ไป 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 โอเค พร้อมนะ ไปนะ พร้อมนะ หนึ่ง หนึ่ง อา ผม ผมให้เวลาทำใจ หนึ่ง นาที เพื่อทำใจ สี่สิบ สี่สิบแปด สี่สิบเจ็ด ผมจะเริ่มตอน สิบ สิบ สี่ทุ่ม สิบสาม สามเจ็ด นะ เสร็จปุ๊บผมกดเริ่มนะ ผมกดเริ่มนะผมตั้งตัวนะ
โอเคโอเคโอเค
ไม่ให้ตั้งตัวเลยพูดเลย
อันนี้อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย Hall of Fame ว่ะ Hall of Fame ว่ะ โอเค
ฮะ
มันคือสถานที่ของผู้มีเกียรติเว้ย ไม่แน่ตอนหนึ่งพี่อาจ พี่อาจ พี่อาจ พี่อาจจะตั้งไว้ก็ได้เว้ย ตั้งไว้ก็ได้เว้ย
ยังไงวะ
มันคือสถานที่ของรวม รวมยู รวมยูทูบเบอร์อะ ที่จะรวมยูทูบเบอร์ที่อยู่ยังไงอะ มันคือมันคือหอ
อ่า
มันคือหอแห่งเกียรติยศพี่
มี
หอแห่งเกียรติยศเว้ย
มีพี่คชาไหมเนี่ยผมแดงๆ
ไม่มีอะ ไป พร้อมนะ ไป สาม
น่าจะมีแต่ยูทูบเบอร์ต่างประเทศใช่ไหมเนี่ย
สาม <chuckles> สอง
โอ้โหมาแล้ว
หนึ่ง บ๊ายบาย อา เจ็ด Are you sure Are you Are you really sure Are you serious ชัวร์
โอ้โห ไม่ชัวร์เลย ไม่ชัวร์แล้วก็ซีเรียสด้วย
อืม ไม่ ไม่ ๆ มันถาม ส มันถาม สาม รอบว่า "คุณแน่ใจนะ คุณพร้อมจริงนะ คุณซีเรียสใช่ไหม?" <chuckles> ให้กด สาม รอบ เอาล่ะ ๆ ๆ เอาล่ะ ๆ ๆ เอาล่ะ ๆ ไอ้เหี้ย ปิดเสียงเกมก่อนเลย อย่างแรกเลย อย่างแรกเลยปิดเสียงเกมเลย อย่างแรกเลยปิดเสียงเกม
กูหลีเบาเลยได้ไหมเนี่ยหลีเบาไม่
เออ ทุกคนพร้อมนะครับ เกม is flashlight jump scare กด F เพื่อเอา flashlight ลง เอาล่ะ ๆ ฉิบหายแล้วกู แล้วยังไม่เล่น ยังไม่เล่น Chapter สี่ เลย Chapter สี่
เออ
ชื่อว่าอะไรวะ
แล้วเดี๋ยวมันใช้มันใช้ไงวะ
ฉิบหายแล้วกู กด F กด F F หรือกด G
เอ๊ะเปิดอ๋อ
กด กดกด กด กด F ก็เปิดไฟฉาย ส่วนกด G ไอ้ฟุก นี่มัน นี่มัน
อะไร
พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้า
อ๋อ
<chuckles> เอาดิ ไปไหน ไปไหนก่อน
ไม่รู้เดี๋ยวพี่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 ไม่คุ้นเคยไม่
มาดิวะ เปิดไม่ได้ ยังมี คีย์ กูไม่เคยเล่น กูไม่เคยเล่นเกม กูไม่เคยเล่น Chapter สิบ เลยฟุก
เอา
อยู่ไหนวะ ฟุกอยู่ไหนวะ ฟุกอยู่ไหน Chapter สิบ เคยเล่น
โอ้ต้องหาคนที่มีไกด์นะ
Find the partner ไม่ต้องไกด์ดิ ยิ่งมีไกด์ก็ไม่หนุกดิ
<laughs>
เป็นตัว jump scare นะ เป็นตัว เป็นตัว jump scare
อืม
ฟุก <chuckles>
โอ้ว้าว
เปิดประตูจะเข้าไป เฮ้ย ไอ้ฟุก
ไม่สงสัยเลยหรือไงเนี่ย
<chuckles> ไอ้ฟุก อืมดูดิ
ฮะ
Sony
หาโซนี่โซนี่เป็น
Sony
อะไรวะ โซนี่วีต้าวะ เฮ้ยเพลย์สเตชันวี
โอ้ มาสิวะ
ไม่ก็
ก็มาสิวะ
อ๋อ ใส่หูฟังข้างเดียวดีกว่า
เฮ้ยสบู่ ผมเห็นสบู่ด้วย สบู่ตก สบู่ตกอะ
อืม
เฮ้ย พี่ฟุ๊ก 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 We Bare Bears We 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 Bare Bears Among Us เฮ้ย คนเจ้าของเกม
อืม
ของ เจ้า เจ้าของเกมเขาคงชอบ We Bare Bears มากเลย ดิ <chuckles> We Bare Bears เจ้าของเกมคงชอบ
รูปนี้มีลิขสิทธิ์ไหมนี่
อ๋อ
ไม่น่ามีอะ
น่ารักนะ น่ารักนะ ไป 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 ออกไป ออก เจ้าของ เจ้าของเกมนะครับ เฮ้ย ใจกล้าสิวะ <chuckles> กูเริ่มใจไม่กล้าแล้ว
ไม่ก็ ปิดเสียงในเกมแล้วใช่ไหมนี่
ไม่ได้ปิด ปิดทำไมอะ
อุ้ย
เกมผีปิดเสียงก็ไม่หนุกสิ
โอเคครับ ห้องน้ำไม่น่ามีอะ
เออ เอาแล้ว ให้ ให้อะไรสบู่เหรอ มันเขียนว่าให้เรา find key พก ข้างล่างเปล่า อ๋อ นี่ไง ๆ ๆ
อืม
Open Open drawer นั่นเจอ key แล้ว เจอ key ผมเจอ key แล้วพกไปลงล่าง
อืม
เอาล่ะ ไอ้เหี้ย เอาล่ะ ขาออกให้เลย เอาล่ะ ขาออกให้เลย เอาล่ะ ๆ ๆ ขาลงเลยพวกขาลงนี่แหละเจอแน่
ขาลงอีกแล้ว
ลงไปดิลงไปดิ
หลับตาลงแล้วหลับตาลง
หลับตาลง ลง แต่มีเสียงนะ แต่มัน แต่มันมีเสียงนะ
ใช้ใช้ใช้จิตสัมผัส
พี่ฟุ๊กฉายไฟผมหน่อย ฉาย ฉายไฟให้ผมหน่อย
หึ
ไฟ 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 ฉายไฟหน่อย ฉายไฟ ฉายไฟ ให้หน่อย ผม ไม่ ๆ คนถือคีย์มันนี่ไม่ได้ คนถือคีย์มันจะ มันจะ มัน มัน มันถือไฟไม่ได้
นี่ถืออยู่ถืออยู่
เอาล่ะ ๆ เอาล่ะ ๆ ก็มาสิวะ อืม ไอ้ชิ้นอย่างนี้ไม่น่าเข้าไป ก็มาสิวะ
อือฮึ ก็มาดีว่าอะไร
วิ่งไม่ได้โอเคๆ ๆ ๆ ดีใจมากเลยที่วิ่งไม่ได้ ทำไงวะ อ้าว ชิบหาย ทำ ทำไงวะ
อ่า
เอาล่ะ เอาล่ะ ๆ หลงทาง นี่เหรอ นู่นเหรอข้างบนเหรอ?
เฮ้ยทำไมเทียนเหมือนอ๋อพอวิ่งแล้วมันเทียนไม่ติด
วิ่ง วิ่งเหรอ เรียน เรียนวิ่งวิ่งเดียว
เออไม่ใช่วิ่งดิเดินเดินเทียนไม่ติด
เอาล่ะ ไอ้เหี้ย ทำไงวะ
เฮ้ย
มันจะทางนี้ จะออก จะออกนอก map เสียแล้ว กูจะออก จะออกนอก map เสียแล้ว
ต้องกลับเข้าบ้านหรือเปล่า
อ๋อ นี่ไง ๆ ๆ คีย์ เจอแล้ว ไปต่อ ไปหา ไป ไปหาห้อง
ก็คือพี่ต้องเก็บเหรอ
ไม่ ๆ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  ผมอยู่คนเดียวพอ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อา ขากลับ ก็มาสิวะ กูไม่กลัวหรอกเว้ย กูหลับตาเล่นแล้ว หลับตาเดิน ฟ โอ๊ย ข้างล่างนี่แน่เลย ฟุ๊กไปฉายไฟผมหน่อย
โอเคจัดไป
เชี่ยเกมบั๊ก โอเค เออ นั่นไง ไอ้เหี้ยเข้าไปเจอแน่
อืม จัดใจชุดใหญ่ไฟกระพริบ
อืม ปิด <chuckles> ปิด
โอ้โห
กูว่าเจอแน่ กูว่าข้างล่างนี่เจอแน่ กูว่าเจอแน่
ไม่เอ้ย
เฮ้ย สนุกเกอร์เหรอ
เหลือกันสองคนอีก
เนี่ย อุ้ย
เอ้ย
ชิบหาย
ระแวงหุ่นแล้วนะ นี่พูดจริงกันเนี่ยระแวงหุ่นละ
ไม่ไม่คนคนแต่ไม่ได้ยัง คนกันนี้คนมันต้องการคีย์สาม บางคีย์สาม
อ่ะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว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  เจอแล้ว
มันต้องทำอะไรอ่ะ
กดไงวะกดไงวะ อ๋อนี่ใช้โคบางัดงัดตรงงัดให้
อ๋อ
ไปถ่ายไฟถ่ายไฟครับเด็กถ่ายไฟ
ใช้ใช้ใช้อยู่ใช้อยู่
ทำไมจอมันดูเหมือนนี่วะจอมันดูเหมือนย่อวะ โอ้โห brother brother เชื่อเพลงเกาหลีหรือเพลงจีนวะ
อุ้ยอะไรวะ โฟเบอร์
นี่ฮาโลวีนพ็อปเหรอ
ไม่น่าใช่พบแล้ว
พวกหลับตา หลับตานะ
โอ้โหไม่ใช่พบแล้วมันสมจริงขนาดนี้เฮ้ย เฮ้ย
ใจเย็นๆใจเย็นไอ้ไอ้เมื่อกี้แค่
นะสวดยังฟังออกกันนะ
พี่โฟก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  ฟังผมนะ ถ้าเจออะไรขึ้นมานะ
นะ
ใช้วิธีผมแบบโฟกชนะรอดแน่นอนเว้ยเชื่อผมนะแค่กดนี่วิวิวิธีการรอดวิธีเดียวไอ้โฟกคือปุ่มไอ
นะ เออ
เอฟ สี่ เว้ยถ้าเจออะไรขึ้นมาก็กดกดเลยกดเลย
โอเคโอเค
กด
จะปรับเร่งรีบแล้วจังหวะนี้
พี่โฟก กดจริงนะกูกูกดจริงนะกดจริงแน่ กดจริงนะกูเลยกูทิ้งทิ้งเลย
โอเค พี่ก็กดเหมือนกัน
ไม่มี เดี๋ยวนะทางนี้ดิทางทางนี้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  ประตูสาม
ถ้ามี ถ้ามีคนเปิดก็มีคนตามมาเอา
เราทำไมเราไม่เล่น Thunder Force ต่อวะ
เออนั่นดีโอ้ยคนดูโอ้โหห้องชวนไปนรกไงวะ
อืม มาดิวะ
เฮ้ย
หลับตาเดินรอไปเลยหลับตาเลยดิไอ้เหี้ย
กิกหลีตาหลีตา
งั้นหรี่ตาหลับเลยไอ้เหี้ย
แม่ง หลับเลยหลับมองไม่เห็น หลีตาดีกว่า
โฟกบอกมันโฟกบอกอะไร
เฮ้ย
อย่าพึ่งไอ้นี่ครับป๊อป พี่โฟก
ป๊อป
เหี้ยผมวะ มันมันเดินได้แน่เลย พวกเหี้ยนี่ อ้อมอ้อม
อันนี้มันเดินได้
Are you kidding me?
เดินเดินเลี่ยมหิน เดินเดินชิดกับหิน เดินชิดกับหินแล้วจังหวะนี้
โอ้
เอ้ยมันขยับอยู่นะ
จริงเหรอ
เออรู้สึกได้อะเฮ้ย
อะไรอะไร
มันเหมือนขยับเองเฮ้ย
อ๋อชิบหายแล้วพี่โฟกกู เฮ้ยมันขยับ มันขยับ เริ่มไหนอะ เริ่มไหนอะ พี่โฟก
น่าจะ เดี๋ยว
เริ่มไหน
โอ้เริ่มใหม่เลยเหรอ
นู่นเลยเหรอ
ไม่นะ อะไรเนี่ย
เดี๋ยวโดนผี jump scare ทีเดียว ชิบหาย
โอ้ ทำไมดูคนอื่นเล่นไม่เห็นเป็นไรเลยวะ
คนอื่นเขา คนอื่นเขา เขา เขารอด พระเขาดี
เออ
พระเขาดี
โคตรงงเลยอะ อะไรวะเนี่ย
อะ ไป ไป เพื่อน ฟก ฟกไปเป็นเพื่อนแล้วไอ้เหี้ย ไปเป็นเพื่อนแล้ว ไอ้ฟก ไอ้ฟกออกเกม ไอ้ฟกออกเกมแล้ว <chuckles> เราควรหาจริงๆว่าหลัง
ดนอยู่ไหนเดียดน ดนอยู่ไหน
อ้าวตายแล้ว ตาย ตายหลังพี่มันเพิ่งเกิดใหม่ พี่โฟก พี่โฟก พี่โฟก
มันไปไม่ได้อ่ะ
พี่โฟก พี่โฟกฮัลโหล
เฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮียอุ้ย เฮีย
พี่โฟก
เฮ้ย
พี่โฟก
เฮ้ยมันขยับได้ มันดัก
พี่โฟก
มันดักทาง
พี่โฟก ไอ้เหี้ยพี่โฟก
มันดักทางไปไม่ได้เลย
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วถอดฟังแล้วเหรอ
มันดักทาง
ถอดฟังไปแล้วเหรอ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
เออ
ฮัลโหล ฮัลโหล
มันดักมันดัก
โฟก พี่โฟก เรากลับเล่น Phantom Forces ไหม
มันดักโอ้กูจะไปไงเนี่ยมันดักทาง
พี่โฟก กลับแล้ว กลับ กลับเล่น Phantom Forces ไหม
เออว่าง
เออ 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 ไป ไม่อยู่แล้ว
โอ้